สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูแปลงผักหวานป่าที่ปีที่แล้วนี่น้ำขังนะ แต่ปีนี้นี่ยังไม่ได้ขังสักครั้งนะคะเนี่ย เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกถี่เท่าไหร่เนี่ย คือบริเวณที่ค่อนข้างจะลุ่มหน่อยนึง หญ้าก็ทำเป็นคันคูเอาไว้นะคะเนี่ย ปรากฏว่าหญ้าขึ้นรกมากนะคะเนี่ย บริเวณนี้ยังไม่ได้ถอนนะ แต่ต้นผักหวานป่าก็เจริญเติบโตดีนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องมาถอนหญ้าให้เขาบ้างเล็กน้อยนะคะ ต้น ต้นไหนที่มันสูงๆก็ถอนนะคะ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าพังนะ ก็เลยต้องใช้มือถอนเอานะคะ เนี่ย บริเวณนี้ถอนแล้วนะคะนี่ ก็ไม่ถึงกับให้เตียนนะคะ เราก็ถอนต้นที่สูงๆออกไปนะคะ เราก็ดูดูต้นผักหวานป่านะคะ ก็สวยทุกต้นนะคะ เนี่ย เท่าที่ดูเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลจากน้ำเท่าไหร่นะคะ เนี่ย บางจุดก็จะถอนออกเฉพาะบริเวณใกล้ๆต้นที่ไกลหน่อยก็ยังคลุมเอาไว้นะคะ เนี่ย จุดนี้ก็ถอนไปบ้างนะคะ เนี่ย เนี่ย มุมนี้ฝ่ายหนึ่งก็ถอน ฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่ถอน แต่ดูแล้วรู้สึกว่าจะเจอนะคะ นี่เจอต้นหนึ่งเลยเนี่ย กำลังจะตายนะคะ เอาไว้คลิปหน้าย่าจะให้ดูว่ามันตายเพราะอะไรนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ